ต้นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่ห้านี้ก็มาขอปรารภกกเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปเรื่องการหนีบาปนี่เราก็ต้องพูดกันเรื่อย,อยวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกันวิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้ในสังโยชน์ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มีสิบระการแต่ถ้าตัดได้ทั้ง10ก็เป็นพระอรหันต์ตัดได้5ก็เป็นพระสะนาคามีถ้าตัดได้สก็เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามีสสำหรับเรื่องความเป็นพระโสดาบันหรือไม่นั้นเขาบันดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจถ้าเรามุ่งความเป็นประโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ้มทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบถ้าบังเอิญไม่เป็นประโสดาบันคิดว่าได้เป็นประโสดาบันกรรมหนักจะมาทีหลังนั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายพลาดช่างลงไป เราจะไม่พ้นเขตอบายภูมิฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงตั้งใจคิดแต่เพียงว่าเราจะคุมกําลังใจให้อยู่ในขอบเขตของสัญญาณสามรายการคำว่าขอบเขตเขาสัยชน์ก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นท่ายองสังชญ์สามรายการนั่นเองอารมณ์ที่เราจะต้องพ้น ทําจิตใจให้ไม่มีกังวลอารมณ์ขั้สังโยชน์ก็คือหนึ่งสก,กายทิฏฐิอารมณ์ขั้สังโยน์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายเต็มไปด้วยความสะอาดไม่มีการสกปรกน่ารักน่าชมร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเราไม่ในร่างกายร่างกายไม่ในเราอารมณ์สังโยต์เป็นอย่างนี้ เราก็ต้องคานตัดทำลายรมนี้ทิ้งไปให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องตน้นว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ร่างกายสกปรกหรือไม่สกปรกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้นร่างกายเป็นเราเป็นขวงเราเรามีในร่างกายหรือไม่มีในร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกัน ลอยไว้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไปเรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้น <c oughs> ในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอนแล้วทำความรู้สึกแบบเปศสการีเธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่ แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหนตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอนเระมัดระวังไว้เสมอว่าคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็ตั้งตั้งใจทําความดีจิตสงรมความดีไว้เข้าไปแก้สัโยชน์ข้อที่สอง สัญยาณก่อยสองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญาว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมคำสั่งสอนเขงง้พระองค์ดีพระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามราการนี้มีความดีควรยอมรับนับถือได้แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนับถือ สัญญาอยข้อที่สามมีความไม่แน่นอนในศินทำตนเป็นการปฏิบัติตนแบบสรัทธาหัวเต่าฝุกเข้าปูุกออกเคารพในศินบ้างไม่เคารพในศินบ้างอันนี้เป็นเหยือ่อของบายภูมิเราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ศีลเตาต้องรักษาให้แน่นอนเฉพาะกระวาดมีศีลห้าคือศีลมีห้าสิขาบทมีปานาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุดเราจะเว้นแน่นอนในศีลห้าประการนับตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปไปบาปก,กรรมเก่าๆที่ทำไปแล้วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องขเขาวลานั้นไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในศีลเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารมณ์ของทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้ร้อมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไ้เสมอ <c oughs> แล้วก็ส่งความดีเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมแลพระอริยสง ทรงศินให้บริสุทธิ์เป็นปกติเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นเชื่อบายภูมิทั้งสี่บริการคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉันก็ดีจะไม่มีสำหรับเราไปทุกชาติทุกสมัย ถ้าจะมีการเกิดอีกเพียงใดก็ตามทีขึ้นชื่อว่าอบายภคูนองีไม่ไปกันแน่ทางที่จะมาอย่างต่ำก็มนุษย์อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์นิพพรมถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่นนยมร่างกายขึ้นมาเมรไรขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันทีสำหรับเรื่องการหนีบาปในเบื้องต้นที่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชน ควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้กัรลืมต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์อารมณ์ของบุคคลน,นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่ห้าวันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคนที่ความจริงก็มาหมายถึงบาปบาปที่ทำยังมาไม่ถึงเป็นเด้เพียงว่าก่อนตายมีความคิด ว่าต้องการอะไรและจิตตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างไงเวลาตายและไปเกิดที่นั่นทันทีแต่สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถึงอบายภูมิเบื้องตน้นคือขั้นสติเลชาน <c oughs> เขาตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดศีลไม่ใช่อกาสไม่ใช่บาปท,ที่ละเมิดศีล ไม่ใช่ระบัประมาตพระไตรศรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆว่าจุดนี้ดีพอตายปุ๊บเข้าไปทันทีเกิดที่นั่นทันใดแล้วภายหลังต่อจากนั้นไปเขาเมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดชานตอนที่เป็นสัตว์เดฉาน เกิดมีความรักในพระบาเจกพระเจ้าเมื่อตายจากสติฉันคือตายจากสุนัขเข้าไปสุนัขก็ไปเกิดเป็นทวดาบนสวรรค์เช่นดาวเด็งสถิวโลกนี่ถ้าท่านงหลายได้ฟังใครเขาพูดว่าสติเันานทำบุญไม่ได้นั้นไม่จริงอย่างท่านผู้นี้ก็ดีหรือว่าเอราวันเทพบระบุก็ดี ท่านเอราวัณเทพบุตรเป็นช่างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาคมานพใ <c oughs> ช้าลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้อเอาไปสร้างศางลาเป็นสาธารณะตายจากความเป็นช้างไปเกิดเปเิวดาบนสวรรค์ชช่นดาวดึงสติวโลกมีนามว่าเอราวัณเทพบุตรุก็รวมความว่าสติฉันก็ทำบุญได้ เทวดาหรือพรมก็ทำบุญได้มีผลเช่นกันก็ขอ,อนำเรื่องราวเขาประสูตรเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟังเวลานี้ก็ผ่านไปเก้านาทีแล้วเรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทโกตานิกาย <c oughs> มาในเรื่องสามมาวดีท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ตามบาลีาเรียกว่าโกตุฮาริกะ ก็ตัวอริกะคนนี้ท่านเป็นคนขอภัยถอะเป็นคนยากจนหนีภัยแห่งโรคระบาดมากับปัญญากับลูกน้อยในที่สุดเมาื่อาหารหมดในป่าไหลวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไว้ในป่าคือลูกเล็กๆล,ลูกน้อยก็คือไม้ลูกคนเดียว แล้ก็เป็นลูกยังเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้ <c oughs> ถ้ากรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทันออกมาเข้าไปสู่บ้านของกระดุมผีคือคนที่มีเงินไปขอข้าวเขากินและอยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆค่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวคือทรงชีวิตอยู่ได้ คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความคิดอยู่ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านกุดุมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับปัญญาท่านกุดุมพีก็คนจัดอาหารมาเลี้ยงก็ไปอาหารประเภทที่คนใช้กินเนี่ยคนรับใช้เขากิน จะว่าเลวเกินไปก็ไม่ใช่แน่บ้านคนที่มีความร่ำรวยเขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนื้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสาหรับบ้านประเภทนั้นอย่างบ้านเราจนจนเีต่ตมาเองเขาเกิดเคยเกิดในฐานะที่ไม่คยจะมีอะไรกินนักบางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่ผสมน้ำปลาอร่อยอร่อยได้เกิน เห็นคนอื่นก็นกินหมูกินหมูกินเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าเรารวยเมื่อไรจะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ความรู้สึกของคนอดความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปในขณะที่โกโตฮริกะหรือว่าตั้ยโุดุมพี ให้คนใช้คนรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วนเวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้ถ้าจะเป็นจานถาดหลุมก็ได้นำเอามาให้พัญญาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่งเอามาให้ในโกตัวนิกาชามหนึ่งพัญญารักษามีมากส่วนของเธอเธออย่าไม่กินให้สามีกินก่อนท่านสามีก็แสนจะดีมาก น่าจะคิดว่าเรากับพัญญาต่างคนต่างอดกันมาก็กินกันคนอาชามมันก็ส่งชีวิตได้แล้วแต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้วคำว่าใจแกล้วเนี่ยใจแกล้วในด้านของความโง่แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนก็เธอว่าเธอถ,ถนัดใจกินจนหมดชามพัญญาทนหิวน่ารักเหลือเกิน เมื่อเห็นผัวผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหมถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอในโกตุฮพริรกาก็บอกเอาความจริงน้ำใจแบบนี้ไม่น่ารักเลยเมียส่งให้ก็กินอีกขณะที่กินข้าวอยู่นั่นท่านก็ดุมพีถ้ามีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งท่านเลี้ยงไว้ใกล้ชิด ท่านก็กท,นท่านเองถ้ากําลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมาทุกปายญาติข้าวมาทุกปายญาติเป็นข้าวที่มีราคาแพงมากจะกินได้แต่คนที่ร่ารวยกบมหาเศรษฐีกบกษัตริย์เท่านั้นคนที่จนลงมากินบ่อยๆไม่ได้นานกินครั้งได้แต่อย่างท่านกุดุมพีท่านก็กินได้ทุกวันทุกเวลา ข้ามาทุกใบหญา้าเขาทำยังไงไม่ขออธิบายในทีน่นี้เรื่องเวลาปเปล่าเมื่อท่านกินข้ามาทุกใบหญติหมาตัวเมียที่แตะเลี้ยงไว้มันหมอบอยู่ใกล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมียเจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผู้มีบุญมันก็กินข้าวนั่นโกตัวอริกะมองดูหมาตัวเมีย ก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมามันดีก็เราซึ่งเป็นคนมากเราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียม,ม,มีลูกคนหนึ่งแล้วคำว่าข้าวมาทุป,ปายาตเนี่ยนั้นน,นานได้ยินชื่อครั้งหนึ่งแต่การที่ลิ้มชิมรสข้าวมาทุป,ปายาตแม้แต่เศษก็เล็บเข้าไปแตะก็ไม่เคยไดไ้ไม่เคยได้พบ ทางนี้ข้าวมาทุปญาตเป็นข้าวมีราคาแพงมากเหมาะสำหรับคนที่มีฐานะดียังกษัตคมพีและเศรษฐีเท่านั้นเธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกินแต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบ้างก็ดีคิดหรือเปล่าบาลีไม่ได้บอกก็รวมความว่ากันนะที่คิดว่าเจ้าหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้น เธอกินข้าวหมดชามรสชามหลังตามพระบาลีบรมลมกำเริบก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวันกินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เปรียไม่สามารถจะย่อยได้เธอก็ขาดใจตา,ตายลงไปเวลานั้นเมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณเดือดที่สมานในกายวิญญาณไม่ไปด้วยแน่ ขาบันดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังไม้ดีนะคำว่าวิญญาณน,นี่เป็นความรู้สึกเท่าที่เราเรียกกันว่าประสาทตามนี้ก็บอกขันห้ามีห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกันคือไม่เกาะกรบร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิศสมาิกาย สำหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรืออธิสมานกายจิตมีสภาพคิดอทิสมานกายคือกายกายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อตามธรรมดาที่ก็บอกว่าคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่น้นบ้างไปเกิดที่นี่บ้างเราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้างเอาอะไรไปเกิด ก็คือ,อความจริงของตัวเราข้างในไปเกิดตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ทาไมได้ทิพยกุญา์เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านจะเรียกว่าอาทิตย์สมารในกายเป็นกายที่ไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีนั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝันไปทำโน่นทำน,น,นี่ทำนั่น นั่นกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่เจ้าก,กายตัวนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรามีบุญบาสนาดีกว่าเราเมื่อสิ้นลมปราณลมหายใจหมดไปปั๊บกายตัวนี้มันออกจากกายเนื้อเข้าสู่คันของนางหมาตัวเมียทันที ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าใดก็คลอดก็ออกมาเป็นหมาโทนการที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัขสุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมากเป็นที่รักของท่านกหาบดีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเยกคิดว่าการกรรมที่ทำให้เเกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูกกรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนอง กรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปราโมทยพระไตรสนาคมก็ยังไม่มาถึงกรรมเพราะละเมิดสินห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึงเป็นได้เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนัขดีและหมาดีเพียงเข้าเท่านี้พอจิตออกจากร่างและทิศสมาลกายออกจากร่างก็เข้าสู่คันของสุนัขทันทีเข้าท้องหมา นี่จำใบบรรดาท่านพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัตเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิะริปัสนานทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้นธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังขานุสตินึกถึงพระอารียสฆงศีลานุสติจิตคุมอารมณ์ในสินให้ทรงตัว จาคานุสตินึกถึงกระทนการบริจาคคือการให้เทวตานุสติถึงถึงนึกถึงความดีของเทวดาเป็นตน้นอีองค์สมเด็จพระทศพลแนะนำให้ทำอย่างนี้ที่จะบอกว่าทำให้เป็นฌานชานคืออารมณ์ชินถ้าเรานึกถึงความดีั้องบริการน,นี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเวลาจะตาย ไม่ยามปกติก็นึกได้บางนึกไม่ได้บางลืมบ้างนึกถึงบ้างแต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆคุณจะส่งใจให้ส่งอารมณ์ให้ส่งตัวคือตั้งใจภาวนาและนึกถึงให้ส่งตัวไว้สักสองสามนาทีก็พอให้ชินเมื่อเวลาใกล้จะตายจริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัวถ้านึกถึงอารมณ์ความดีหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเลวหรืออย่างอ่อนที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปที่เป็นเทวดาหรือพรหมทันทีทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศลคำว่ากุศลหมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดจากความดีก็เล่ากันย่อๆเรื่องพุทธ,ธานุติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยพูดกัน ต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสานิกชนเ <c oughs> มื่อเขาเกิดเป็นสุนัขอาศัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัขภาษาของคนทุกคำเขารู้เรื่องหมดแต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้ไเด็กอาการก็กายแสดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้าง กี่วามบความเันดาแท่พุทธบริษัททหลายเพื่อทราบว่าสัตว์ิสัฉานทั้งหมดที่เราเห็นเห็นอยู่นี่มาจากคนทั้งนั้นคนที่มีอารมณ์พลาดจากความดีอารมณ์ความชัว่วเขาเสียงใจเเกิดเป็นสัติสัฉานได้ไม่ยาก <c oughs> เรื่องนี้องค์สมเด็พระผู้มีพระพ้ะาคเจ้าทรงตรัสต่อไป ว่หลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วเขาก็ขอโทษปเป็นสุนัขแล้วเป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านกามดีรักมากท่านกามดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระบจเจกพระพุทธเจ้ทาท่านกามดีมีความเคารพมากเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็พักที่เขาใกล้ๆเวลาจะปฏิมนต์มนพระบจเจกพระพุทธเจ้าก นำเอาเจ้าจสุนักแสนรู้ตัวนี้ไปด้วยบางครั้งบางคราวท่านมีธุระ <c oughs> ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนักแสนรู้ตัวนี้ไปนิมนต์พระปจิพระพุทธเจ้า,จาการนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงสัญญาณจุดที่ใดที่านมาหาเษถีคือพุ่มไม้ใหญ่ๆที่หนาทึบ ท่านมหาเสฐียรกจ้าวอดีท่านคิดว่าสัตว์ร้ายอาจจะอาศัยอยูยย่ไปถึงทัตีให้มันหนีไปคือตีพวกไม้มันตกใจหนีไปเจ้าสุนัขตัวนี้จําได้เวลาไปเองตาลาพังไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นกายกระโชคครับว่าสัตว์ร้ายมีจะได้หนีไปต่อมาปรากฏว่าเวลาเข้าเวรสาใกล้เข้ามา พระประเจกพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นลาท่านท่านก็หาบดีขอไปจำเป็นสาี่พวกเขาคันธมาตอันเป็นที่อยู่ของพระประเจกพระพุทธเจ้าทั่วไปเ <c oughs> มื่อลาแล้วท่านก็ออกไปเจ้าสุนักตัวนี้มันรักพระราเจกพระพุทธเจ้ามากมองดูพระประเจกพระพุทธเจ้าที่หอบไปเฮาบาั้งหอนบั่งส่งเสียงสแสดงถึงความรักความเคารพ พอพระบาเจพระเจ้าพ้าพนสายตาของมันมันก็ขาดใจตายทันทีตายเพราะความรักในพระบาเจกับพระทธเจ้าหรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่าอาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระคนชีวิตเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่จะพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักแต่พระบาเจรพระทธเจ้า แต่เรื่องความรักในพระบะเจกับพระเจ้าเนี่ยแต่มาไม่ไม่เถียงรักแน่รักและมีความเคารพแล้วก็แสนรู้ที่บางครั้งพระบะเจกับพระเจ้าจะลองใจมันในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปตามท่านท่านก็เดินตามมาบางคราวต้องลองใจแกล้งเดินเลยทางที่อะ่าเลี้ยวเข้าบ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากัน ถ้าไาเกาแกล้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสสบงให้กลับไอตอนดึงชายสสบงนี้ไม่กลับไม่ได้บรรดาแต่พุทธบริษัทเพราะพระเบเจพระเจ้านี่มีผ้าแค่สามผืนผ้าสําคัญคือสสบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังติหนึ่งตัวผ้าเกินก็มีรัดปรคตเอวกับรองสะเท่านั้นเอง ถ้าบะเอินผ้าสบงหายไปพระเจ้าสุนัขหนึ่งก็เห็นจะเป็นชีเลยรวมความว่าพระเจพุทธเจ้าลองแล้วลรอกอีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านมีแสดงนิงความรักในมันมันรักพร,พระบาเจ้พุทธเจ้ามากจริงๆพระอาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทชายิงเขารับรักพร,พระบเจพุทธเจ้าแสดงนงความเคารพ รักด้วยแล้วก็เคารพด้วยเมื่อพระพเจพระเจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระเจพเจ้าบันดาลให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเตรโลกเห็นไหมบันดาลแทนพุทธบริษัทชาติใช้ก็ทาความดีได้ ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีนามตามที่ข้ารเากาวกันว่าโคศกเทพบุตคำว่าโคศกหรือโค ok สกกระแล้วก็เกิดกล้องเขาเสียงดังมากอย่างโคศกข้ารเากาวอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆอย่างในสลาที่ญาติโยมจะทําบุญก็ดีในวัดที่เขาทําบุญกันก็ดีในงานต่างๆ,ๆที่ทําบุญก็ดีรือมีงานก็ตาม โคศกจะเป็นคนเสียงดังมากถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้กระยะเสียงช่วยรวมความว่าโคศกที่บทเสียงดังมากท่านบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปที่หกสโยต์ถ้าวะราะเต็มเสียงดังกล้องชั้นดาวดึงเธอเสวยความสุขบนสวรรค์ชั้นเทวโลก ท่านดาวเดิงสเตเวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอกเพราะว่าสวรรค์ช่นดาวดึงสเตเวโลกนี่นมีมีเวลาอยู่พันปีทิพย์คือมีอายุอยู่ได้จริงๆนะพันปีทิพย์แต่ว่าพันปีเขาดาวดึงไม่ใช่พันปีของมนุษย์ถ้าเทียบเวลากันในมนุษย์เดียร้อยปีเค่กาหนึ่งวันเขาดาวดึง ดังสําหรับดาวดึงนั่นสามสิบวันก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงกี่วันของเทวดาหรือว่ากี่ปีของเทวดาแล้วนับเวลาเท่าไหรของม,น,มนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบเอาแต่เพียงว่าคนที่ไม่ทำบาปเพราะขาดสินห้า ไม่ทำบาปเพราะมีเจตนาปราโมทตพระไตรชนาคมแต่ว่าอารมณ์จิตฟุ้งซ่านนิยมส่วนที่เป็นส่วนเสียหมายความอารมณ์ที่ต่ำกว่าคือปนิยมสติฉันได้อย่างใดอย่างหนึ่งตายแล้วก็ไปอยู่อาบายภูมิแค่สติฉันได้แต่ส่วนนี้กล่าวมาแล้วนั้นบานตอนลงมนรกไปเลยที่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ยิ่งขอบรรดาแต็พุทธบริษัททั้หลายจนระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเองทุกวันทุกเวลานึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้แล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และกำลังใจตั้งตรงอยู่ในศีลทั้งห้าประการไม่และเมื่อศีลทั้งกายวาจาและใจอรบบันดาแต็พุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าทำได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่ในเมื่อแลดูเวลาหมด30นาทีพอดีก็ต้องขอลาก,ก่อนที่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี